ไม่หลุดมี
เอ้ยหากคนใดไม่มีคู่ ขอให้ยกมือขึ้นนะ ยกมือขึ้นแต่คนอ้วนอย่ายืนก็เพราะไอ้นั่นเขาใหญ่ อะไร ตัว หากคนใดไม่มีคู่ขอให้ยกมือขึ้นแต่คนอ้วนอย่ายืนก็เพราะไอ้นั่นเขาใหญ่ บอกว่าเธอก็แต่งว่าฉันก็แต่งว่าผัดหน้าทาแป้งเอาเธอไปฉันก็ไปหวีผมทรงกระทุ่มสาวหนุ่มโบราณผ้าจงกระเบนพื้นบานพอระบายผ้าแพรมาห่มดูเหมาะสมทนป่วยเอาเชียงหมากไปด้วยก็เพราะว่า
โอ้โห ลืมไม่ได้
ไม่ได้ หมากเตียงทำไมทำไมทำไม
เอามาทำไมเชียงมา
มา เอาแค่หมาไปด้วย
โอ้โหเอ็งไม่รู้อะไร
ทำไม
อะไร
แดดมันแก่
เออเอาไปทำไม
เอามาไปด้วย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าห้อมตาเลยที่ส่งมา
อย่าพูด เออ
นี่นี่นี่
อ๋อ
และฉันเอาติดมาด้วยนะ
ว่าไป
มึงนี่จะหาคุกเลย
เนี่ยนิดนิดระวังคอซ่อฉอยังขุมอยู่เลย
ว่าฉันค่ายมาตั้งหลายปีไม่ให้ตำรวจจับเลย
เฮ้ย
ฉันนี่เป็นเอเย่นนะจะบอกจริงๆอ่ะ
จริงอ่ะ
ฮะ
เออฉันค่าย
เฮ้ย
พูดเป็นเล่นไป
มา สนใจไหมล่ะ
สนใจสิเฮ้ย
พูดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาบอก
แก
ขา
แกทำพูดไปปากกินพริกกินเกลือ
อ้าว
วันนี้เอามาที่เม็ด
มาคอกหนึ่ง
ฮะ
ยกคอกเลย
เอาไปคอกเลย
เขาเขาเขาแก่เม็ดเม็ดเม็ดยังไงวะ
นี่ธรรมดาคอกหนึ่งเขามีสองร้อยสองร้อยเมตร
รู้ด้วย
แต่แต่ฉันค่ายคอกหนึ่งมีเม็ดเดียว
อ้าวที่หายทำไมแพงจังวะ
คอกละเม็ดเดียว
เออคอกละเม็ด
นี่นี่นี่
เออมันมันยังไงเม็ดยังไงวะพ่อมีเม็ดเดียว
สนใจเว้ย เม็ดแล้วแล้วไอ้คอกนึงมีเม็ดเดียว
มีเม็ดเดียว
เม็ดใหญ่ไหม
ก็เท่าประมาณเท่านี้
ฮะ
โอ้โหดูดไปสามวันเจ็ดคืนเลย
เออนี่จะบอกให้
ลูกป้าเม็ดมันยังไงวะ
เม็ดแหลมๆแบบไอ้นั้นละพีระมิดนะ
คุณแหลมอีกเว้ยเฮ้ย
เออ
ไม่เคยเจอวะ
เออ
แต่แต่หมาฉันไม่ใช่สีเหลืองไม่ใช่สี
เฮ้ย
สีสี
แดง
เฮ้ยมันสีอะไรวะ
สี
ไม่ใช่สีชมพู
ลายชมพูแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกสีเขียว
แล้วที่ผายเน่าเหรอ
มามันอักเสบหรือเปล่าวะ
ๆบ้าว่าหมากูเน่า
นี่เนี่ย
หมากูไม่ได้เน่า
ฮะ
ดูดดูดได้ไหม
มันดูเขียว
ดูดได้แต่แต่นี่ดูดได้
ฮะ ดูได้
แต่เวลาแกดูดเนี่ยนะแกต้องเอาตัวฉันเข้าไปด้วย
เออ
มันเป็นอะไร
พอหมามันติดเข้ามา
ลนลนได้ไหม
ไม่ได้จะหมาพองพองลงไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวพัดที่ไปเลย โอ้โธ่
หมา
นึกว่าอะไร
อะไรวะเจ้า
แม่คุณ
ทำไม
มีเม็ดเดียวเท่านี้หมาแกมาโฆษณาขาย
เออ
เออ
โอ้นี่มีทั้งสองเม็ด
เออใช่
หมาแกนะนะ
กูไม่อยากจะบอก
เออ
เท่าไรวะเฮ้ย
โอ้ยขนาดเม็ดไก่ไข่ไก่แจ้เลยเนาะ
หมามึงอักเสบหรือเปล่า
ไม่ไม่อักเสบหรอก โอ้
ลองเรียกผู้ใหญ่สำเนียงพี่จะอยู่ช้า ฉันแต่งเสร็จแล้วนะพี่จะไปไหมอะ จะลองเรียกพี่ผู้ใหญ่จ๋าบอกให้ผู้ใหญ่มาเชิญเอาไว้ไว อ่ะ
เออ
น้องเรียกพี่สำเนียงนี่เราไปหาเมี่ยง ไปส่งเสียงจะดีไหม
เอาเอา
ไปส่งเสียง
เออ
แม่จะไป
เลี้ยงจะไปหมดเลยไม่มี
ไม่รู้ไปไหนวะช่างยิ่งแก่นี่มันยิ่งกระเบ้อกระบายอะงบงบ
แน่มันแก่ด้วย
ครับ
ไปหาเสียงว่าน้องสาวมาชวนแม่หน้านวลไม่ช้า
ไปหา แล้วไม่ช้า
ประเดี๋ยวจะล่วงเวลาหนอว่ากันไปสมมติว่าหนุ่มอยู่ไหนเราจะไปดูหนุ่มให้เกี่ยวกล่าวเป็นหนุ่มให้มันจะไกลหรือไกลแต่ก่อนจะไปหาหนุ่มก็แต่งตัวกันสักนิดนึง
แล้วสักนิด
ว่าหนุ่มเห็นจะได้ติดน้องว่าติดใจแม่แต่งนู่นแต่งนี่แต่งกันนี่แต่งกันแต่งล่างแต่งโหนแต่งโหนก็ตายแต่งให้หนุ่มเห็นหน้ากันแล้วของฉัน
แล้วของฉัน
ต้องถามถึงว่าบ้านแม่หนูอยู่ไหน
แล้วอยู่ไหนถามถึงว่าบ้านแล้วอยู่ไหนอะเอาพอแต่งสำเร็จแล้วพี่เอ๋ยอย่าช้าเดี๋ยวจะเสียเวลาอย่ามัวรำรีรายเอาแต่พอแต่งสำเร็จให้รีบลงจากเรือนหันหวนชวนเพื่อนทักมาไวๆบอกว่าพี่เป็นพี่ให้พี่เดินนำหน้าฉันเป็นน้องตามมาเที่ยวหน้าข้างซ้าย
ว่าไปเลยไปเลยว่าสามเชยจะช้าประเดี๋ยวจะล่วงเวลาเนาว่ากันไปบอกว่าน้องรีบเดินเนาว่ากันมาก็พี่จะนำหน้าเนาว่าเธอไป บอกให้เดิน แม่หนูก็เดินแล้วนะค่อยหนูก็เดิน ค่อยเจ้า
เลี้ยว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 
ใหญ่ แม่หนูก็
ซ้าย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 
เลี้ยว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  เฮ้ยเจ้า
โอ้ยบอกว่าซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ซ้ายโอ้ยซ้าย
แล้วมึงลุกขึ้นมาทำไม
อะไร
แล้วมึงลุกขึ้นมาทำไม
เอ้า
มึงลุกขึ้นมาทำไม
เอานี่ลุกแล้ว
ไม่ใช่หน้าที่
นี่
ทำไม
นี่ลุกแล้วเลยเนี่ย
เออ
ทำไมมึงลุกไม่รู้ตัว
อ้าว ไอ้เหี้ยไม่รู้ตัวลุกแล้วเนี่ย
อ้าว
ตายกูลุกเมื่อไหร่วะเนี่ย
นี่ดีขนาดนาทีแค่นี้นะแล้วทีใหญ่มันไม่เหยียบคุณดูเลย
เฮ้ยแล้วกูลุกแล้วเลยเนี่ย
มันลุกยืนมาเนี่ย
ลุกแล้วอ่ะ
เออ
นี่แหละ
แล้วผู้ใหญ่บอก
เขาเรียก
ไอ้
มึงเห็นไหม
เขาเรียกว่าคนนิสัยไม่ดี
เหี้ย เออลุก
เขาเขาให้ลุกดันเสือกลุกทีให้ลุกแม่งไม่ลุกเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยลุกไม่รู้ตัวเลย อ๋อยังไม่ต้องลุก
เอออยู่เฉยๆยังไม่ได้เรียก
ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ถ้าไม่ได้เรียกไม่ต้องลุก
เออ
แล้วไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งลุก
ไอ้เฮียนะไอ้เฮียเนี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
นิสัยไม่ดีเลยไอ้เฮียพวก
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เฮียนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ที่ไหน
โอ้ไอ้เฮียนี่
เดี๋ยวไม่มีความเคารพเจ้าที่เจ้าทางเลยนะ
ทำไมล่ะ
มาทำไอ้เฮียนี่ได้ยังไง
ทำไมล่ะ
ไอ้เฮียเนี่ยข้าเลี้ยงมาตั้งแต่อ่อนไม่ออด
เออ
ข้าไปเล่นเพลงมาข้ากินก๋วยเตี๋ยวชามละสามสิบบาท
เออ
ไอ้เฮียนี่กินทีละห้าร้อย
ทำไมมันเป็นยังไงล่ะ
ไอ้เฮียเนี่ย
เออ
โมมาก
แกรู้ไหม
เออ
โอ้ข้าทะนุถนอมเมื่อกี้ทีละห้าร้อยข้าก็เสียดายตังค์
เออ
ก็ต้องให้มันไอ้เฮียมันก็ไม่กวน
เออ
มันก็จะกวนก็มันก็จะกวนครับมันเห็นไอ้เฮียนี่เขา
เอ้ยนี่เราจะอยู่ไปนานี่มันขี้มักจะช้า
มึงอย่าพูดนะ
แล้วจะช้า ให้ออกไปดูหน้ามันจะดีไหมเราจะออกไปดูนะกันเสียให้รู้แน่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือแก่ก็ยังสงสัยถ้าหากไปเจอหนุ่มหนุ่มให้ต่อตะแลถ้าหากไปเจอคนแก่แล้วเราก็ยกมือไหว้ถ้าหากไปเจอพอไม่แล้วไอ้คนหลายเมีย
แล้วหลายเมีย
ไปนั่งไหวนั่งเลียกันที่ริมทุ่งลาย
เอ้ยหากไปเจอพ่อเพลงที่หลายเมียให้มั่งไว้นั่งเลียที่ทุ่งลายหากไปเจอหนุ่มที่นี่ตัวฉันจะเกี่ยวเออ
แล้วจะเกี่ยว
ไปเจอพ่อเพลงเนี่ยแม่จะเกี่ยวเกี่ยวรถไทย
เสียงมันมากันแล้วไอ้เพื่อนแก้วเอ๋ยเสียงมันมาเนาะก็เลยนอกแม่เลไล มานั่งคอยนอนคอยขาดมองไม่เห็นหน้าเมื่อไหร่เราจะมามาแม่เลไลมานั่งคอยนอนคอยขาแขนเลิกคุยหมดทางจะกัดขาไม่รู้จะคุยกับใคร หมดทางจะขาไม่รู้จะคุยกับใครไอ้หนุ่มท้าตะจวงมานั่งคอยกันครึ่งโหลเออ
แล้วถึงโล
ไม่เห็นแม่เพลงมันจะโผล่กันมาสักลาย
มาสักลาย
หมดมันกัด
ไม่เห็นแม่เพลงมันโผล่มาสักลายได้ยินเสียงพ่อเพลงมานั่งคอยเป็นโหลไม่เห็นแม่เพลงจะโผล่เลยหรือยังไง
หนุ่มท้าตะจวง
แหมมันมานั่งรอว่าล้อมกันเป็นโหล
แล้วเป็นโล
จะหลอกอีเม็ดแตงโมหรือเม็ดแตงไทย
แม่แตงไทย
จะเจอแม่แตงโม หรือแตงไทยตัวพี่เบอร์หนุ่มว่านั่งอยู่ข้างนอกนั่งคอยอีแม่ดำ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 
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่ดอกลำไยโอ้โหเสียงแม่เพลงคนส่งเสียงแม่ได้ยินสำเนียงเวตัวที่ไหน บอกได้ยินสำเนียงเป็นตัวที่ไหน ว่านั่งค นอนคอยตั้งนานโอ้ว่าแม่จอฝันจะออกมาเมื่อไหร่เฮ้ยถ้าน้องอยากมีผัวก็เหยียบมาหาพวกพี่เอ้ย
แล้วพวกพี่
กำลังปิดหัวปีว่านั่งแปลนอยู่นี่ยังไง
นี่ยังไง
ว่าเธออยากมีผัวให้หันมาหาพี่กำลังจะปิดหัวปีแล้วก็บานปลาย
เฮ้ยไม่บาน ไม่บานไม่บานแค่แปมแค่แปมไป
รุ่นนี้ไม่แปลกแล้ววะ
พนันกันไหมว่าแปลม
แปม
พนันกันไหม
รุ่นนี้ไม่แปลมหรอกว่ะ เฮ้ยแปมปะวะ
คิดเอาเอง
คิดเอาเอง
อย่าไปคิดลึกสิ
มึงอย่าถามมากสิวะ
ผัวหันมาหาพี่กำลังจะปิดหัวปีแล้วก็แปมปลายถามว่าใครจะเลยมันมาร้องขายผัว
ร้องขายผัว
ไอ้หนูจะขายกันตัวละเท่าไร
ละเท่าไร
ว่าเสียงว่าใครเอ้ยลองขายผัว หากจะขายเราแค่ตัวตัวละเท่าไร ลองว่าผัวนะเฮ้ยแล้วผัวเออ
แล้วผัวเน
ใครจะซื้อเอาไปเยอะมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ และราคา
เลือกใช้ได้
บอกว่าล้อผัวเนอะแล้วผัวเนอะถามว่าใครจะเยอะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เฮ้ยมันล้อขายผัวเฮ้ยเราก็ล้อขายเมีย
ล้อขาย
แววแววแวว
ไม่ได้ไม่เสียหนอว่าดีไปบอกกันว่าเมียเมียกันแล้วเมียเมีย
แล้วเมียเมีย
หากว่าใครจะเลียก็ให้มาไว
ไม่พ้นเลย
ๆมาไว
มึงลองว่าขายเมีย มันขายเมียมึงจะซื้อเอาไปเลียกันที่บ้านไหน
ไม่เอา
ใครจะไปเลียเลียเลียเมียเล่นนะเออ
แล้วเมียเล่น
อีห่าร้อนๆอย่างนี้มันเล่นกันอย่างนี้ขวาย ร้อนร้อนร้อน
บอกว่าตายตายตายแล้วไอ้ห่า
ไม่ใช่แมวเนี่ย
ถึงมาว่า ให้อับอายใครจะไปเลียของเจ้าเล่นหาว่าของเราเป็นละมันของควาย
ร้อน
บอกว่าของเหม็นประเดี๋ยวก็เป็นของหอม
แล้วของหอม
ฉันเห็นพวกแกวิ่งตอมของฉันเกือบตาย
จริงเหรอ
ไอ้หาลาของเหม็นเขาจะเป็นของหอมจะวิ่งต่อจอบจะจนตายหากมันหอมมันหอมยังกะน้ำชะลูดนะเออ
น้ำทะลุ
หนุ่มๆเขาตามเลี้ยงตูดพวกเองจนตาย
อ๋อจริงเหรอ
แล้วจนตาย
อ๋อถ้ามันหอมจะน่าสนุกหนุ่มๆจะตาจะดูดหรือยังไงอ่ะโอ้ว่าของเหม็นบอกจะเป็นหอมเฮ้ยพวกเราตามปลอมมันหรือยังไงอ่ะเฮ้ยถ้ามันหอมดิบ กันแล้วหอมดีเอ้ยอ่ะ
แล้วหอมดี
ขอให้ข้าคนละเพียเลิกแล้วกันไป
แล้วกันไปบอกกันว่าหอมดีหนอว่าหอมดีก็ขอให้คนละทีหรือยังไง
หอมหอม
แหมมาขอกลางลูกหนอว่ากลางทางนี่แกเอาเยื่องเอายางมาจากไหนเฮ้ยมันไม่ใช่กวางแกวงกันหนอว่าแตงกวาว่าจะได้ให้กันมาหนอว่ากันไปถ้าหากว่าเป็นขนมและฉันจะให้แกเน้น
แล้วแกเน้น
จนใจว่ามันเป็นแล้วมันเป็น ใน
แล้วเป็นใน
โดนแล้ว
จนใจว่ามันเป็นเป็นเม็ดใน
ออกมาเหอะ
เขาว่าดอกจำปาเขาว่าดอกจำปี
ดอกจำปี
กลิ่นยังหอมซุก ข้าไม่ได้
เออ
ก็ไม่ได้
ถ้าหากว่าแดงมันเกลือมาดมที่โคนไข่ดัน
เออว่าดอก แล้ว
จะหอมเหมือนลูกจันจะติดอกติดใจ
แล้วติดใจ
จะหอมเหมือนลูกจันว่าติดอกติดใจ นั่นเราหอมให้ดูไว้จะให้รู้แน่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือแก่ก็ยังสงสัยแม่หนูก็เดินแล้วก็ชดแม่หนูก็เดินแล้วก็ชดแม่หนูก็เดินนิดน้อย
เจอกันยังวันเนี้ย มาเลยแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ
และยิ้มแม่หนูก็เดิน
เออ
ซ้ายซ้ายขวาตลอด
กันดี กันแล้วสีเล็บ
ซ้ายไว้ซ้าย
แล้วสีเล็บ
ฉันวางข้าจะไปเก็บกันแล้วดอกไม้
แล้วดอกไม้
ห่วงหา